สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหรียญหลวงปู่แก้วเกสาโล ที่ออกวัดแม่น้ำคูเก่า ในงานยกช่อฟ้าอุโบสถนะครับ ในงานยกช่อฟ้าอุโบสถ พศสองพันห้าร้อยสิบแปด ถือว่าเป็นเหรียญที่สร้างครั้งแรกของหลวงปู่แก้วเลยนะครับ รุ่นนี้ รุ่นที่ออกวัดละหารไร่นั้นออกปลายปีนะครับ ออกปลายปี แต่รุ่นนี้ออกต้นปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ หลายท่านเข้าใจว่าเหรียญที่ออกวัดละหารไร่เป็นรุ่นแรก ที่ท่านสร้างนะครับ แต่จริงๆแล้วต้องรุ่นนี้ครับ รุ่นวัดแม่น้ำคูเก่า ถือว่าเป็นรุ่นแรกของหลวงปู่แก้วเกสาโล ในการสร้างเหรียญพระนะครับ ในการสร้างเหรียญหลวงปู่แก้วเกสาโลที่ออกวัดแม่น้ำคูเก่า ถือว่าเป็นพระเหรียญที่สร้างครั้งแรกในนามหลวงปู่แก้วนะครับ และในงานยกช่อฟ้าเนี่ย นอกจากจะมีเหรียญหลวงปู่แก้วแล้ว ยังมีเหรียญหลวงพ่อชื่น วัดมาบขาด้วยนะครับ เหรียญกิ่งนะครับ เหรียญกิ่งหลวงพ่อชื่นวัดมาบขา แล้วก็ล็อกเก็ตของหลวงปู่ทิมนะครับ ในงานยกช่อฟ้าจะมีล็อกเก็ตของหลวงปู่ทิมด้วย แล้วก็มีพยัญนะครับ พยัญเมตตามหานิยมที่ระบุว่าหลวงพ่อชื่นกับหลวงปู่ทิมปลุกเสก อันนั้นคือออกงานยกช่อฟ้านะครับ ไม่ใช่งานผูกพัทธสีมานะครับ คนละงานกันนะครับ งานผูกพัทธสีมานั้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ งานนี้สังเกตให้ดี เป็นงานยกช่อฟ้าอุโบสถ วัดแม่น้ำคูเก่านะครับ ไม่ใช่งานผูกพัทธสีมา งานผูกพัทธสีมานั้นปี สองห้าสองหนึ่ง ส่วนงานยกช่อฟ้าปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ หลวงปู่แก้วก็มีวัตถุมงคลในงานยกช่อฟ้าอุโบสถ วัดแม่น้ำคูเก่าด้วยนะครับ พระรุ่นนี้ปลุกเสกโดยหลวงปู่ทิม หลวงพ่อชื่น หลวงปู่แก้วด้วยนะครับ ปลุกเสกรวมกันนะครับ วัตถุมงคลก็อย่างที่ผมบอก มีเหรียญหลวงปู่แก้ว ล็อกเก็ตหลวงปู่ทิม แล้วก็เหรียญกิ่งพยัญนะครับ เหรียญกิ่งพยัญด้วยนะครับ ในงานยกช่อฟ้านะครับ ต้องแยกนะครับว่างานยกช่อฟ้าปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ส่วนงานผูกพัทธสีมานั้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูเหรียญกันบ้างนะครับ เหรียญปู่แก้วที่ให้มาดูนี้เป็นเหรียญฝาบาทนะครับ เป็นเหรียญฝาบาทหรือเนื้อทองเหลืองนั่นเองนะครับ รุ่นนี้จะสร้างน้อยกว่าเหรียญที่เป็นชุบนะครับ อัลปาก้าชุบนิกเกิล เหรียญปากกาชุบนิกเกิลจะสร้างเยอะกว่า ส่วนเหรียญฝาบาท เขาเรียกว่าเหรียญกรรมการนะครับ เป็นเหรียญกรรมการ สร้างไม่เกินพันเหรียญ ส่วนเหรียญ ชุบนิกเกิล สร้างเป็นหมื่นเหรียญนะครับ สร้างเป็นหมื่นเหรียญ ส่วนเหรียญฝาบาท สร้างแค่พันเหรียญนะครับ หรืออาจจะไม่ถึงนะครับ สร้างน้อยพบเจอน้อยนะครับ เป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายาก กว่าเหรียญแบบชุบนิกเกิลนะครับ โอเคครับ วันนี้ มาดูเหรียญกันเลยนะครับ ว่าวิธีวิธีดูเหรียญวัดแม่น้ำคูเก่า ดูยังไงนะครับ ของหลวงปู่แก้วนะครับ ขั้นแรกเห็นไหมครับ ให้ดู เหรียญก่อนนะครับ ว่าเหรียญต้องเป็นเหรียญปั๊ม เหรียญจะไม่บวม เหรียญจะไม่บวม พื้นเหรียญจะเรียบนะครับ พื้นเหรียญจะเรียบ รายละเอียดนะ เห็นไหมฮะ สบงจีวรสังคติจะต้องชัดนะครับ ชัดเหรียญค่อนข้าง จะแกะนูนต่ำนะครับ องค์หลวงปู่แก้วนะครับ ส่วนตัวหนังสือเนี่ยค่อนข้างนูนนะครับ องค์พระค่อนข้างนูนต่ำ ส่วนตัวหนังสือเนี่ยจะค่อนข้างนูนนะครับ ข้อสังเกตก็คือเหรียญต้องไม่บวมนะครับ เหรียญต้องไม่บวม บริเวณหูเหรียญเห็นไหมฮะ เหมือนโดนัทเลยเห็นไหมครับ ต้องคมนะเห็นไหมฮะ เหมือนโดนัทเลยกลมเลยนะครับ เหมือนโดนัทเลย จำตัวตัดไว้ ไว้ให้ดีนะครับเห็นไหมช่วงนี้ จะเป็นแบบนี้ทุกองค์นะครับ เหลือแค่นี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบจะคม สองขอบบริเวณขอบเหรียญเนี่ยจะต้อง ตึงเรียบแล้วก็คมชัดนะครับ แววตาของหลวงปู่แก้ว ตานี้จะเป็นเม็ดเลยนะครับ ตานี้จะเป็นเม็ดเลยนะครับ เห็นชัดนะครับ ต้องไม่เบลอนะครับ ตาจะเป็นเม็ดเลยนะครับ ตาจะเป็นเม็ดเลย เห็นไหมฮะ บริเวณชายจีวรต้องคมชัด เห็นไหมฮะ ฮะสบงคมชัดนะครับ ทีนี้มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับ ผิวก็เหมือนกันนะครับ เรียบตึงแน่นนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ ตัวหนังสือคมชัด บริเวณขอบ ขอบเหรียญรอบเหรียญเลยนะครับ เห็นไหมฮะ จะปิ้นแบบนี้ทุกองค์นะครับ บริเวณขอบเหรียญย้ำเลยนะครับ จะปิ้นแบบนี้ทุกองค์นะครับ จะปลิ้นแบบนี้ทุกองค์นะครับ เห็นไหมฮะ ปิ้นรอบเหรียญเลยนะครับ ปิ้นขึ้นไปถึงห่วงนะครับ ปิ้นขึ้นไปถึงห่วงเลยนะครับเห็นไหมฮะบริเวณหูเหรียญเลยนะครับ รูเจาะจะเล็กๆนะครับ มีปิ้นตั้งเล็กน้อยนะครับไม่เยอะนะครับ ไม่มีรอยซ้อนนะครับไม่มีรอยซ้อน บริเวณนี้ผิวจะเหมือนไม่ค่อยเรียบนะครับ เหมือนจะไม่ค่อยเรียบเนียนนะเห็นไหมฮะไม่มีรอยซ้อนจะต้องปิ้น ปิ้นเล็กน้อยนะครับไม่มีรอยซ้อนจากการถอดพิมพ์ ตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัดนะครับ ทีนี้มาดูตัวตัดกันบ้างนะครับ ตัวตัดจะเป็นตัวตัดหยาบนะครับละเอียดไม่ได้นะครับ ละเอียดไม่ได้นะครับ เหรียญยุคนี้จะเป็นลักษณะ ฉีกนะครับตัดฉีกนะครับหยาบๆนะครับตัดฉีกหยาบๆ ต้องจำไว้ให้ดีนะครับตัวตัดต้องเป็นหยาบนะครับตัวตัดหยาบทั้งเหรียญเลยนะครับเหรียญปู่แก้วนะครับ แทบจะไม่เห็นฟันเลื่อยเลยนะครับฟันเลื่อยเห็นนิดเดียวแล้วก็หักเลยนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตัวตัดหยาบทั้งเหรียญเลยนะครับละเอียดไม่ใช่นะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดบ้างนะครับจุดสำคัญนะครับ จุดสำคัญหลักก็คือแววตาของหลวงพ่อนะครับ แววตาต้องเป็นเม็ดนะครับ ตาหลวงพ่อเป็นเม็ดลึกนะครับมีมิตินะครับ เม็ดมีมิติเห็นไหมฮะ นี่จุดสำคัญนะครับแววตาหลวงพ่อนะครับเม็ดตานะครับต้องชัดนะครับ เม็ดตาต้องชัดนะครับเห็นไหมฮะ ตาลึก มีมิตินะครับคมเม็ดตาคมนะครับ จุดสำคัญนะครับจุดตายที่ผมใช้ดูบ่อยๆนอกจากที่อธิบายไปแล้วนะครับ บริเวณพื้นเหรียญนะครับบริเวณพื้นเหรียญ จะมีกระแสนะครับจะมีกระแสวิ่ง ลงมานะครับ โฟกัสยากหน่อยนะครับ บริเวณแถวนี้ครับ จริงๆพื้นเหรียญจะมีลักษณะเส้นขนแมววิ่งละเอียด จริงๆเกิดจากการแกะบล็อกแม่พิมพ์นะครับจะมีเส้นขนแมววิ่งนะครับ วิ่งเป็นแนวนะครับ ตามซอกหนังสือเนี่ยจะเห็นชัดมากนะครับ ต้องเอียงๆดูนะครับดูยากนะครับดูดูอย่างนี้ดูยากครับ แต่ถ้าส่องเหรียญจริงจะเห็นว่าจะมีเส้นเห็นไหมฮะ จะมีเส้นขนแมววิ่งตามพื้นเหรียญเนี่ย มีเส้นขนแมววิ่งตามพื้นเหรียญเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ ของแท้จะต้องมีนะครับทุกเหรียญนะครับ ตามซอกนี่จะชัดเจนนะเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ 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 ตามพื้นเหรียญจะมีเส้นคล้ายๆเส้นขนแมววิ่งเหมือนเส้นสายฝนวิ่งพาดลงมาข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับ เต็มเลยนะครับ เต็มเลยนะครับ ของปลอมทำไม่ได้ครับ ของปลอมทำไม่ได้ มันละเอียดมากครับแต่พวกนี้ ของปลอมถอดไม่ได้นะครับ นอกจากตัวหนังสือที่จะต้องเป็นคมเป็นเป็นสันเป็นแท่งแล้วนะครับ พวกนี้ทำไม่ได้ครับ เส้นขนแมวที่วิ่งจากข้างบนลงล่างนะครับ วิ่งจากข้างบนลงล่างนะครับ ต้องตะแคงนะครับ เห็นไหมฮะ ต้องตะแคงนิดนึง ถึงจะเห็นเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ พื้นเหรียญ พื้นเหรียญ เห็นนะครับ จะมีเส้นขนแมววิ่งตรงๆมานะครับ เต็มเลยนะครับ เต็มเลยนะครับ บางๆ เล็กมากครับ ของแท้ถอดไม่ติดครับพวกนี้ ของเก๊ถอดไม่ติดนะครับ ของเก๊ถอดไม่ติดครับ ของเก๊ถอดไม่ติดครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม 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 เห็นไหมครับ แค่นี้ครับ ดูตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยนะครับ นอกจากความคมส่วนอื่น พื้นเหรียญจะต้องมีเส้นเสี้ยนขนแมววิ่ง เต็มพื้นเหรียญในเฉพาะตามซอกตัวหนังสือก็มีนะครับ ตามซอกตัวหนังสือก็ต้องมี โอเคนะครับ เห็นไหมฮะ ความคมนะครับ ความคม ความคมของสังคติ จีวรนะครับ ริ้วรอยต่างๆ เห็นไหมฮะ ริ้วรอยต่างๆ ต้องคมนะครับ ของแท้นะครับ เห็นไหมธรรมชาติความเก่าก็มานะครับ เพราะเหรียญนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ผ่านมาก็ สี่สิบแปด ปีแล้วนะครับ ธรรมชาติความเก่าสา ทองเหลืองก็ต้องเกิดแล้วนะครับ ต้องเกิดแล้วเห็นไหมฮะ ความคมชัดเห็นไหมฮะแววตา เหรียญต้องคมด้วยนะครับ นอกจากเส้นขนแมวที่ผมบอกเมื่อกี้ตามพื้นเหรียญตัวหนังสือเห็นไหมเป็นมะละนิดนึง เป็นมะละนิดนึงไม่เยอะนะครับ เป็นมะละนิดนึงไม่เยอะ แต่ก็ต้องเป็นผิวมะละนะครับเห็นไหมฮะ จะไม่เรียบเห็นไหมครับ นี่ครับดูไม่ยากครับ ดูไม่ยากเลย ดูไม่ยากเลยครับ ผมจะต้องปิ้นไม่มีรอยซ้อนแบบนี้นะครับ ปิ้นไม่มีรอยซ้อนนะครับ ขอบเหรียญเห็นไหมฮะจะปิ้นทุกรอบเหรียญแล้วปิ้นรอบเหรียญเลยนะครับ ปิ้นรอบเหรียญเลย ตัวตัดเห็นไหมฮะหยาบมาก ตัวตัดหยาบมากต้องเบอร์นี้นะครับ ต้องเบอร์นี้เลย ต้องเบอร์นี้เลยนะครับ ต้องเบอร์นี้เลย โอเคนะครับ บอกได้เลยว่าเล่นง่ายครับ เล่นง่ายครับไม่ได้ยากอย่างที่หลายท่านคิดนะครับ หลายท่านบอกเนื้อฝาบาทเล่นยาก ผมบอกเลยว่าเล่นง่ายนะครับ ที่เล่นยากคือท่านไม่เคยเห็นของแท้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่สร้างเป็นครั้งแรกของหลวงปู่แก้วนะครับ ในงานยกช่อฟ้า วัดแม่น้ำคูเก่า หลวงปู่ทิม หลวงพ่อชื่น ร่วมปลุกเสกด้วยครับ โอเคครับ วันนี้มาแนะนำเหรียญดีของเมืองระยองอีกรุ่นนะครับ เหรียญปู่แก้วเกสาโลครับ สวัสดีครับ